เมื่อนี้ค่อยไปตลาดมาเนาะค่อยได้ซีนงามๆม,มาเนาะก็คิดว่าิเห็ดซีนแห้งกับซอยไว้เพื่อว่าเห็ดคั่วหรือว่าเห็ดแกงเนาะทำอิทนี่ก็สิมาฮ็ดซีนแห้งหรือว่าซีนสดนั่นก่อนเนาะค่อยก็จิซอยเนาะตอนบ่ยาวแล้วกับบสั้นหิง่งหลังจากที่ว่าซอยได้แล้วก็จิมาเสือ์นกระเทียมเกลือเพียงนน,น้ำมันหอยเนาะแล้วก็คุณคุณแล้วก็แพ็็กว้เนาะ ต่อมากะิมาซอยซีนไว้เนะเาะไว,ขว้ขั่วหรือว่าไว้แกงนั่นแหละเพ่อคอยนมักเฮ็ด๋ยวนี้ไว้เนาะซสือกบไว้ยามเฮ็ดแล้วก็เอามาเฮ็ดเลยเนาะกระดูกนี่ค่อยกะชิมาฟันเนาะแล้วก็แบ่งไว้เฮ็ดเป็นพูดเป็นพูดไว้เนาะเพื่อว่าง่ายในเวลาเฮ็ดแกงนั่นแหละส่วนว่านข้างในหมูนี่ก็จะส่งไวเ้เนาะไว้ต้มเนาะว่าต้มแซ่ บันนี้ก็จะมาเสียบซีนเนาะเอาไปตะเด็ดเพื่อว่าคือซีนนั้นมันแห้งแล้วเนาะเอาไว้กินนู้นทีนี้นี่นะก็จะมาเสียบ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 มันเนาะหลังจากที่ว่าอันเสียบเแล้วเนาะอันตัวเยอะก็บปเสียบก็ไปจืนกินเลยเนาะหลังจากที่ว่าอันเอาซีนไปอันตะเด็ดเรแล้วเนาะก็จะไปอันจืนซีนเลยเนาะเพราะว่ากลาอดมงกินข้าวแล้วเนาะ ตะกาชืนไปชืนมาแล้วก็ซุปเนาะค่อยๆมากินข้าวเลยเนาะแต่ว่าแกงนี่มุนีคนบ่ไ,ได้ถ่ายบึงเนาะเพราะว่าคเคยๆถ่ายตลอดนานแกงหนมัยในนัดต่างแต่ว่ามุนีนี่มันบ่มีนหนไม้เนาะมันมีแต่เครื่องเห็ดเครื่องมะอึแลว้วก็นมะบัวมันเนาะหลังจากที่กินข้าวอินแล้วเราก็ตกแรงมาแล้วเนาะซีนค่อยมันก็นแห้งหมดแล้วเนาะค่อยๆจะมากู้ไว้เนาะเพื่อว่า,วาเอาไว้กินดน นี่ก็จะเป็นหน้าตาที่นี่ของคอยเนาะไปกันเด้อบ๊ายบาย